คนขั้นเทพ
พวกเขาใช้เวลาหาทุ่นอยู่นานมาก และแล้วก็เห็นทุ่นลอยน้ำอยู่ไกลๆ
ใกล้ถึงแล้วดูให้ดีล่ะ
แล้วกระชังที่อยู่ใต้ทุ่นจะยังคงสภาพเดิมอยู่ไหมนะ ลูกเรือมีสีหน้ากังวล เพราะพวกเขามาที่นี่เพื่อคว้าน้ำเหลวไม่ใช่ครับ
มีเรือหลายลำหาทุ่นไม่เจอครับ มันไหลไปตามกระแสน้ำ ไม่อยู่จุดเดิมหรอกครับ
ในที่สุดความหวังก็ปรากฏ เชือกพวนที่ยาวกว่า สิบ กิโลเมตรกำลังถูกดึงขึ้นมา
จับกระชังไว้ให้ดี จับกระชัง
แต่เมื่อเวลาผ่านไปทะเลก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น แม้จะดึงเชือกขึ้นมาได้แล้วแต่ผลลัพธ์กลับสูญเปล่าอาจเพราะคลื่นแรงเกินไปจึงได้แต่กระชังเปล่ากลับมา แม้เรื่องนี้เคยเกิดขึ้น แต่เมื่อได้มาเจอก็ยิ่งท้อใจมากขึ้น ได้กระชังเปล่ากลับมานะครับ
อากาศแย่จะได้ปริมาณน้อยลง ตัวกระชังเองก็จะโดนพัดไปตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลง ดังนั้นก็เลยจับไม่ได้นั่นแหละครับ
อืมครับ ไม่ว่ากระชังจะว่างเปล่าแค่ไหน แต่พวกเขาก็ทำงานต่อไปเพื่อดึงมันขึ้นมาให้หมด แต่ตอนนี้ครับแม้จะยืนยังลำบาก เนื่องจากคลื่นซัดเข้ามาอย่างรุนแรงเชือกพันกันเหรอครับ
เออใช่ครับ
พวกเขาต้องรีบคลายเชือกที่พันกันอยู่อย่างแน่นหนาออกครับ เพราะหากเชือกมาถึงเครื่องปั่นแล้วอาจทำให้เครื่องเสียหายได้ จึงต้องเร่งมือแก้ปมเชือกในทันที
พันกันหมดเลยเนี่ยพันกันยุ่งไปหมด
ก็ รีบแก้ปมซะสิ
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
เร็วแล้วแก้เร็ว
แก้เลยแก้เลยรีบแก้เร็ว
รีบแก้ผมเร็วเร็ว
เอารีบแก้ปมเร็วเข้าให้ไวเลยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เร็ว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 
ครับ
แก้ปม
เนื่องจากเชือกยาวมาก จึงไม่รู้ว่าเชือกพันกันตั้งแต่ตรงไหน พวกเขาต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้ครับ
เอานี่นี่ดึงเชือกกลับขึ้นมาได้เลย
แล้วก็เริ่มทำงานกันต่อ ในวันนี้ท้องฟ้าและทะเลไม่เป็นใจเอาซะเลย
ในวันที่มีลมแรงเนี่ยเชือกก็ปลิวไปด้วย
ลูกเรือเร่งมือทำงานให้ได้มากที่สุด ว่าแต่คราวนี้ กระชังจะว่างเปล่าอีกหรือเปล่านะ มาดูกันครับ และแล้วกระชังก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ในที่สุดก็มีปูหิมะติดขึ้นมา ตอนนี้ทุกคนดูผ่อนคลายกันมากขึ้น มันคือรางวัลจากความทุ่มเทการทำงานท่ามกลางคลื่นที่รุนแรง พวกเขาออกทะเลมาจับปูหิมะเป็นเวลานาน และนี่เป็นงานสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่เทศกาลวันหยุด ผลเก็บเกี่ยวที่ดีทำให้พวกเขารู้สึกโล่งใจ จับได้เยอะกว่าที่คิดอย่างนั้นเหรอครับ
เออใช่ครับเออ
แหม วันนี้งานดีนะครับแหม ผลเก็บเกี่ยวในคราวนี้ดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะครับ
เอาใส่เข้าไปใส่ตะกร้าเลยเร็ว เอาใส่ให้เต็มเลยเออ
ได้ได้ได้
หากจับได้แบบนี้พวกเขาอาจได้รับโบนัสรายวันก็ได้ แต่เมื่อจับปูหิมะได้เยอะก็ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นธรรมดา ไม่ได้พักเลยนะครับเนี่ย
ใช่ตอนนี้ยุ่งสุดๆเลย <laughs>
ดึงกระชังมายาวนานกว่าสี่ชั่วโมง ต้องนำเหยื่อใส่เข้ากระชังสามร้อยกระชังอีกครั้ง และจัดเก็บปูหิมะใส่ช่องแช่แข็ง พวกเขาทำอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ได้ผลเก็บเกี่ยวสูงกว่าค่าเฉลี่ย และในตอนนั้นทะเลก็ค่อยๆสงบลง ได้กี่ตะกร้าครับ
สามร้อยตะกร้าครับ
อืมเท่านี้ถือว่ามากพอไหมครับ
ประมาณนี้แหละดีครับ เอารับไว้นะ
สภาพอากาศที่ไม่อาจคาดเดาได้ ลูกเรือเร่งมือแช่แข็งปูหิมะไว้เพื่อความปลอดภัย ใส่ปูหิมะไว้ข้างหลังทำไมครับเนี่ย
อากาศมันแปรปรวนน่ะใส่ไว้ด้านหลังเรือจะได้มีสมดุลที่ดียังไงล่ะ
อ๋อ
เอาละค่อยๆค่อยๆ
การทำงานผ่านมาถึงกลางทางแล้วครับ หากเขตประมงอีกสองแห่งยังจับได้ปริมาณนี้ก็สามารถได้ผลเก็บเกี่ยวตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
เออปะโถเอ้ย
โอ้โห
รวมที่จับมาได้นี่ทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับ
เออประมาณเก้าร้อยตะกร้า
แล้วเป้าหมายกี่ตะกร้าครับ
พันสี่ร้อยครับ
ก็ต้องให้ได้อีกประมาณห้าร้อยตะกร้านะฮะ
ครับ ครับ
ปูหิมะที่เกินโควต้าที่ส่งไปยังโรงงานมีประมาณ แปดสิบ ตะกร้าครับ ซึ่งมันขายได้มากกว่า สองแสน วอน แม้พวกเขาจะได้เงินเดือนกับบริษัทแปรรูปแล้ว แต่เมื่อจับได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น เมื่อได้มากแบบนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างสบายใจมากขึ้น การทำงานหนักเป็นเวลานานถือว่าคุ้มค่าที่ได้มาทำแบบนี้ครับ ไม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบ้างเหรอฮะเนี่ย
มาทำทุกวันจนชินแล้วล่ะครับ กินข้าวแล้วก็ทำงานต่อ เหมือนเดิมตลอด
ในที่สุดพวกเขาก็ได้พัก สองถึงสาม ชั่วโมงครับ นี่คือเวลาที่พวกเขารอคอย ลูกเรือชาวจีนที่ทำงานมาปีที่สามแล้วมีร่องรอยเจ็บปวดอยู่ทั่วร่างกาย
คลื่นซัดแรงก็ปวดเข่านะครับ
เพราะว่าคลื่นแรงอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับ
ทำงานบนเรือนี่ลำบากไหมฮะ
ไม่ลำบากหรอกครับ
ไม่ลำบากหรอกครับ
ไม่ครับ
ลูกเรือที่มีประสบการณ์การทำงานมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขารู้สึกไม่สบายใจในวันที่อากาศเลวร้าย
มันก็ปวดแขนนะครับ
กินยาแก้ปวดแขนเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำงานมาสี่วัน ลูกเรือต่างนอนหลับสนิทอยู่ในภวังค์
คนขั้นเทพ